วันก่อนคุณได้ข่าวน้องเดย์ไหม
ได้ข่าว
ที่เขาทำกับข้าวไปส่งให้ยาย่า
ใช่
นะแล้วก็ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะน้องยาย่าตอบมาบอกขอบคุณค่ะ นะแต่ตอบเลย Instagram
เฮ้ยทำไมผมทำชาดำเย็นไปให้น้องยาย่าเขาไม่เห็นตอบกลับมาบ้างเลยอะ
หืม <laughs> ของคุณมัน Instagram
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ Instagram แล้ว
Instagram ใช่ไหม
เออ Instagram
แล้ว Instagram มันคืออะไร
Instagram คือเว็บไซต์ที่มันเอาอัพรูปขึ้น
ใช่
ล่าสุดเนี่ยออกมามีกล้องละ นะกล้องที่เขาต่อเน็ตเรียบร้อยแล้วคุณสามารถเชื่อมสัญญาณกับ Wi-Fi ได้และทันทีที่คุณถ่ายเนี่ยมันจะ automatic upload เข้าไปในใน Instagram ของคุณจะคุณจะสั่งให้มันเข้า Facebook Twitter อะไรเอาเลยนอก
มันมันกระพึดกระพือทำให้ไลฟ์สไตล์คนเมืองเปลี่ยนไปยังไง
นอก โอ้โหถ่ายรูปไอ้อัดเป็นออกมาได้ด้วยนะ แน่นอนเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นอะไรที่คุณบอกอะชอบถ่ายรูปเก็บเรื่องเก็บราวเป็น storyteller
อืม storyteller ถ่ายนู่นนั่นนี่
เนี่ย มันเข้าพฤติกรรมไลฟ์สไตล์ตัวนี้ไง
อย่างนี้ไม่ไปกันใหญ่เหรอ คุณผู้ชม
หืม
ผมว่านับจากนี้ไปอาจารย์ปีเตอร์ผมคุณผู้ชมต้องจับตาดูว่าพอตื่นมาทุกเช้านะครับ คนทั้งประเทศไทยจะไม่ทำอะไรเลยนะครับ ตื่นมาเข้าน้ำก็จะอาบน้ำก็ถ่ายฝักบัว
อืม
จะถ่ายก็ถ่ายส้วมนะครับ จะขับรถก็ถ่ายล้อยางเอาไว้
นี่ วันนี้นะไอ้อีกตัวหนึ่งคือ location base มันทำให้สาวๆอิจฉาไปทั้งเมืองเขาประสบเขาเช็คไปแล้วว่าไอ้ location base เนี่ยผู้หญิงเปิดมากผู้ชายผู้ชายปิด นะเพราะว่าผู้หญิงเวลาเขาขึ้น Facebook นะมันจะ automatic บอกว่าเออฉันอยู่พารากอนนะเดี๋ยวนี้ฉันกระโดดข้ามไปอีกสองชั่วโมงฉันมาอยู่เอ็มโพเรียมนะเดี๋ยวอีกสามชั่วโมงฉันอยู่ K Village นะบอกไปเรื่อยๆโอ้ฉันเป็นคน in trend นะอยู่ในตามไลฟ์สไตล์ที่ต่างๆ
แต่บางคนเขาก็ใส่เสื้อผ้ารัดๆนะ เน้นทรวดทรงนะ
อืม
แล้วเขาหันหลังให้กล้องนะ
อืม
แล้วเขากระโดดเด้งดึงเด้งดึงบนเตียงอ่ะ
อืม อืม
เพื่อให้เห็นว่าอะไร
กำลังเลี้ยงลูกอยู่
ไม่ เขาเป็นสาวโสด
อะ
แสดงว่า Instagram มันเนี้ยเวลาถ่ายเขาเนี่ย
อืม
หันหลังหันหลังนะไม่ไม่โป๊นะแต่งตัวเน้นทรวดทรงว่า
อ่า อ่า
โอ้โหเป็นคนหุ่นดีมากแล้วก็กระโดดเป็นเตียงเด้งดึงเด้งดึง
อ่า
ผมเดาว่าอะไรป่ะเขาคงจะต้องการให้เห็นว่าเขาหุ่นดี
คุณคิดมาก
ไม่ถ้าทำยังไงอ่ะสมมติว่าไม่คิดมุมนี้อาจารย์คิดมุมไหน
ถ้าเกิดโฆษณาเนี่ยเตียงใช่ไหมต้องการให้เช็คว่าสเปคดีเนี่ยมันก็มีน้ำหนักถ่วงหน่อยมันรู้สึกว่าเตียงดีไง
หรือเขาต้องการโฆษณาว่าถ้าคุณถ่าย Instagram แบบนี้บ่อยๆ แล้วคุณซื้อเตียงที่มันเด้งดึงเด้งดึง
อืม
คุณอาจจะได้เมียที่มันหุ่นดีแบบนั้นหรือเปล่า นี่โคตรมั่วเลยนะเนี่ย
เหรอ
มันเกี่ยวมะผู้หญิงเตียง
เหรอ
เด้งดึงเด้งดึง
มันไม่ใช่สิอ๋อ โอ้โห
สุดยอดการวิเคราะห์สุดสุดยอดการวิเคราะห์
คุณเกียงนี่โอ้โห ผมคิดไม่ถึงเนี่ยเนี่ยเข็มขัดสั้นเลยวันนี้เลิกใส่เลย
<laughs>